ภายในเรือนแฝดจะมีห้องนอนหลายห้อง หน้าห้องมีลักษณะเป็นโถง เป็นที่สำหรับเจ้าเมืองว่าราชการ โดยมีระเบียงลดระดับลงไปจากห้องนี้อยู่สองด้าน เชื่อว่าเป็นที่นั่งของข้าราชการระดับต่างๆ เมื่อเข้าประชุมปรึกษาข้อราชการ และที่ห้องนอนของเจ้าเมือง ตรงพื้นห้องทำงาน จะเป็นช่องลับที่มีกระดานปิดไว้ ในอดีต ตรงช่องประตูลับจะมีโต๊ะทำงานของท่านเจ้าเมืองบังไว้ ช่องลับช่องนี้มีไว้สำหรับให้เจ้าเมืองส่องดูนักโทษในคุกมืดด้านล่าง หากมองจากด้านนอกจะเห็นว่าคุกมืดที่อยู่ใต้ห้องทำงานของเจ้าเมือง จะมีประตูที่เปิดปิด และมีลูกกรงเหล็กเป็นช่องหน้าต่างนั่นเองค่ะ